เห็น มีแต่ความใจกว้างใจขวางใจใหญ่ใจสปอร์ต ขอเสียงปรบมือสวดสวดเป็นกำลังใจกับคณะเจ้าภาพ ผู้สั่งนำทำบุญจากลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับได้บุญได้พลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยกที่แหลกแหกที่หมันอนุรักษ์วัฒนธรรมภาคพื้นอีสาน ฟังลำใส่แค้นธรรมดา ไหวอ่อย่อคู่สะกอนจังกว่าสิ่งจังคอยยาวแต่ว่าบ่เอาโดนดอกหูยั่วพี่น้องแกดำมักมวน <laughs> โอ้ยเนาะ เอา มีการกำกำหนดเวลาให้พร้อมเอาพี่โมแคนเอาอย่าไก่เวลาเพิ่นเด้อเออต้องเฝ้ายาวเด้ เอาละฮะนี่ว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วหานี่จังว่าสาธุสาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณท่านคุณพระแก้วสามประการ สาธุเด้อลำมือนี้จงมาดลบันดาลในเรื่องพงลำดี สังว่าคุณเอ้ยคุณคุณพระเมธรณี จงมาปกจงมาคุ้ม จงมากุมมัมบังจงมากัง มา เหลี่ยม หมอลำ ไว้ โอละนอ นนนวล เอ้ย เอาละฮะนี่ว่าสาธุสานี่ว่าสาทุนเด้อข้าจักนบนอบนิ้วนอมโตไตสามย้ำนินละย้ำนี่เป็นย้ำดีเฮงดีทีเริ่มหนึ่งขอวันวันไหวผู้โตทำคำสวยขอเริ่มพออำนเดชกาทั้งกาได้บำบุญทั้งละดีทีลินเดชปุนข้าขออ่อนวอนหาพระธรรมาเมนสังฆขอให้นำมามองสวยปองปุนสีผู้ขลำวันนี้เสียงดีพ้นอภันขอเด้อพอจาตุโลกบนบัลรักษาเขตด่านดาวเขานี่สอยเเฮียงลำเดิมพอลำเดิมแม่ลำอย่ามีบ่อนเพียนไหลเลียนสมใจให้ปัญญาไม่เลือนเลยประตูมกิ่งทั้งหญิงชายพร้อมมาฟังเดลดาดพ่อแม่ฟังยุนนี่คุณเจ้าเหลี่ยมบังอย่าเด้อพ่ออย่าได้ผิดพลาดพังพงว่าแนวใดคุณนั้นเด้อดินไฟโปตลอดมาโยด้วยไปสวยสุดสิ้นดินไทยเสียงสาสาธุสาสาธุนเด้อคุณลาบิดามันดาคุณครูบาอาจารย์ผู้แต่งก่อนลำให้มาแก่ซอยไข่ก่อนเด้อพอก่อนเด้อแม่ก่อนที่เพื่อนเราไว้ ว่าไว้อย่าได้ลายลืมหลงโป่งจากว่าทำน้องห้องไว้ใจกาเข้ามาทางก็หมดตุนทะเลียนเราอ้อพุทโตและอ้อเว้ามาเข้าเสพงหนวดสร้างพุง สร้างพระคาถาสะโกดขีดขอนั้นเด้อนี่ให้บันดาลฤทธิ์ปราบมันพันล้านมนทยานมนโหมนลงมนใสให้เด้อมีมาบังเบียดไปไผหายอย่าได้มีการลำแข็งแม่นมือนี้ทุกทีสมปองเสียงห้องไผ่รสวัสดของสลบคลืน ลบคลื่นเพื่อในปัตตาปีปืนเพียงพระวังรอบคุณเอ๋ยคุณคุณละอยู่ใต้ลุมฝ่ามาเข้าใส่คายยาเด้อพอยาเด้อมียาประสบสิ่งให้ลำง่ายแพ้เราะเหมาะกับผู้คนผู้ฟังสอนโอ อ่อนโอมในโสมาสู่เบิดคู่สู่กันใหญ่สาธุสาสาธุเด้อลำมื่นนี้ขอไล่เสียงเรื่องพงใสมโนกาลเวกละมาแรงง่วงสองหลัง สองหลังคุณเอ๋ยคุณคุณที่ใดกล่าวอ้าง เอ๋ยคุณคุณที่ใดกล่าวอ้างมาเลื่อมเกษาปราบนั่นละปราบหมู่ฝูงไผ่ลีหมู่มันมวนพองสาทุสจังวาสาทุนดือทุนดือให้ทางทางให้ ทั้งให้มีไส้ซ้ำใจว่าลำให้ดีขึ้นนะลำให้ดีขึ้นนาปันฝ่าลงบน ลงบนพ่อปันฝ่าลงบน เออ ถือไปมันห่างทิมโลด บ่มันหันหมอลำเรื่องพงดอกหันสันเศร้าผู้ดอก เอาละอันนี้แม่นกันไว้อ้อย่อคู่ธรรมดาละขึ้นเสือเรียนมีพอก็มีคู่ศิษย์ก็ต้องระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ไปลักกันธรรมดาถ้าศิษย์ผู้ใดบ่ระลึกถึงก็ถือว่าศิษย์ผู้นั้นลืมศาสตร์ประมาทคู่เสียลำดังลำดีไปบ่ได้แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไกล ก่อนสิไปหนามาหลังมือสิมเลืองพงพระเล็กไหลก็กราบนมัสการไปยังท่านหลวงปู่หลวงตาพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นประธานทั้งไฟสงฆ์ ตลอดทั้งคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อผู้สวยหรือว่าทายกทายิกาปะลุงสูงต่ำผู้กำผู้ขาวเช่าแก่ดำของเฮาสุโกสุคนตลอดจนบ้านไกลจิตเตียดเคียงสลับกะลองกะลำไรเมื่อนี้เรื่องพวกหน่อยกะบ่กล้าบ่รับบ่ล่องห้องตัวว่าเสลำดีไปดอกคุณแม่เพราะมือจังหนึ่งกะลำดีมือจังหนึ่งกะลำบ่ดีผมก็เลยบ่กล้าบ่รับบ่ล่องห้องโตเสียเลยสุภาษิตเพิ่นก็ยังว่าประดิษฐ์จะโลภลาดนักปราชญ์จำหลงหงคำย่อมถือกบ่วงคุยบักเทาย่อมตื่นไถสีไปซะได้บนุษย์ยางสองขาตั้งแต่คุยไถนาสีขากะยังลมพ่อแม่คมกะแล้วแทงนกไปยังเปินมือเขาบ่โซนบ่มีเขาง่ายได้ เอาละฮานี่จังว่าฟังอีกก่อนตอนนี้ศรัทธาศรัทธาข้าในวันนี้ไปจ้างผมมาลำงานกันใหญ่หมอเรื่องพงกับละหมอแค้นเสียวใจใส ใจใสยังเต็มบัดตาหอดมือก็มาตามกฎเจ้าสั่งออกจากบ้านกระดวนสองกับหมอแคนทั้งรถมามีบอนหกก็มีบอนแป่นทางเดินเพิ่นลำมีบอนสูงก็มีบอนต่ำขึ้นโคกโศกฟ้าลงทงลงนาเลียวลีเลียวลีปรากฏไก่เอานี่ทั้งรถนี่ก็ได้ทั้งละพ้องย่านมันสายเวลาจนคำทั้งตะวันมากะทำลับเลื่อมบังฝนละปะไม่ดงดอดนกกาขาเต่าเห็นคนเลวถามข่าวว่าบ่ยังไก่เรื่องพงเฮ้ยลำมือนี้สิมไปลำใส่ไผ่ทำผมสันดอกโตของผมนี่ก็ตอบจักสิเป็นคนใดจ้างมาแต่ไก่สมาคมขอนแก่นคนในเข้าบ้านแล้วละกะแมนได้ยินเสียงสัญญาณเครื่องเปิดโฆษณาทำไฟเกิดกาดพ้องละผู้เอินประกาศเตือนเป่าทำบุญเก็บเด้อพอเก็บสละลงทุนผู้สิบผู้หาหมอเรื่องพงกันเลยว่ามาหอดแล้วละมาถึงแล้วกัดเศร้าพักเฮือนคุณพอจักแม่นไผเดโนถามข่าวสนสินลำมึนนี่เอาดินนี้เด้อบักลาเรื่องพงมือแรงนี่ครับผมพงน้อยพอตะนังลงปับ ลงปับกินเขาวกินปลาแต่งไข่อ้อกะแต่งไข่หาถวยคู่ถวยเก่าพวกหมอลำพวกหมอแคนคิดเสใจพวกเจ้าเฝ้าฟังยังยายมาลำเถาะนายลังคนสภาวามาละอยู่โดนไตหาในสู้เหตุแนวใดจักเสียวใจไผคนเฮามันยากคุณแม่เอ้ยเป็นหมอลำนี่ละแม่นมันยากถึงซอถึงซ้ำซ้ำกระพอนดินแล้วแม่หลงมันนำหมอแคนพร้อมผับหมอเลืองพงสวัสดีคำนับเจ้าฟ้าราศีไหวตะไบไงไหวสีทิศพอดีในสากลโลกสาธุนเด้อทุนเด้อกะลำวันนี้ผมเป็นดังโชคขึ้นทับกับลำน้ำกลุ่มดำงำปกปักหักคอคุณละบิดาองค์นอองค์ทอละนี้อยู่ในป่าตะพี่แดนดินอินก็มาสู้ขวัญลำขาเจ้าว่าเดินเพิ่นเดียวนั่นนา เอาละฮะนี่เด้อพอเบิดนั่นเด้อละส่วนนั่นเลวลำฝนย้อนขาอีกอย่างหนึ่งลำมือนี่ให้เสียงลำผู้ขาดังเท่ากับเสียงฟ้าพ่อกับบานห้าฝนตกให้คนย่อเนาะคนให้อกซากันหมดเกียงเสียงไหวเสียงหาวลำเยาเตยลองเตยลองลำลองของเตยพระมากุลาหิวยำถงลำมือนี่ยานี่ให้หลงไหลแคนอันถึงแคนหมอบเป่าโอเดอนนอพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยให้คนมาเด้อละแม่นนางเฝ้าตาข้างอยู่บ่เป็นบัดนี้แท้หมอแค้นเต้นเรื่องพงน้อยลำให้เด่นตำหลังให้ฝูงคนเด้อแม่นมาฟังนังโดจะลืมแจงลืมแจงให้ละหมอลำข้อแห่งข้าไต่ลังงางยุวลี ข้อแห่งข้าไต่ลังงางลำเด้อพอเสมากกงลางมะโหลี เตี้ยวซอไข่คุยละบำให้มันดีเด้อละว่าอีกซ้ำว่าละสิไว้ทั้งใดให้คนน่ะลืม คนน่ะลืมแม่นหันใจซานี่บ่เรื่องพงหน่อยให้ลงไปนำข่อยสาวหมอลำให้ ให้ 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 ให้ไว้เด้อพอก่อสาวดีคนก็เลอตึงตึงปานฟ้าลงโบ อืม ยิ้มปูยิ้มปุ้ยแต่ดอก แม่ ซุ่มมอลิงอ่ะซุ่มมอลำไม่ยิ่งมันมักย่องตัวพอ ซุ่มมอลำไม่ยิ่งมักย่องเออขันย่องว่ามันหีใหญ่เนี่ยมันล่ำผู้เดียวเบิดขึ้นก็ได้ โอ้ย ขันล่อง ขันล่องว่ามันหีหน่อยบางเนี่ยมันถอดเกือบสดยองวี่ใช่หน้าผากรถแล้ว เอา ยกที่แหลกแกกที่หมันโบเป็นเกียรติกับเจ้าภาพสถาดีใจไหลเมื่อนี้เรื่องพงมีโอกาสย่างก้าวเสาขาขึ้นบนเวทีสู่เสงหูสายตาคุณพ่อคุณแม่เช่าอำเภอแก่ดำของเฮา สำหรับบ้านของเฮาเรื่องพงพอเหล็กไหลก็ว่าเคยย่างก้าวเสาขาเขามาลองมาล่ำจากเถือดอกแม่เธอนี่ก็ถือเป็นทะเลแขกหมานขอเป็นลูกในบ้านวัดในสวนเด้อแม่เด้อหักแพ่งกันไว้เรื่องพงพอเหล็กไหลผู้เบาจากเมืองกาฬสินธุ์มาหอดจอดถึงแล้วจังสี่เข้าใจกันดีแล้วมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาสร้างน้ำทำบุญมหากฐิน คำว่ามหานี่แปลว่าใหญ่ คำว่ากฐินนี่แปลว่าไม่สะดึงการสั่งนำทำบุญมหากฐินมีเครื่องอัฐบริขารได้อย่างแน่ยกที่แหลกแหกที่หมันเรื่องพงพอเหล็กไหลขอเบาสุยผอยแม่เฮาฟังสะก่อนเนาะแม่เนาะ ละสาธุเด้อแม่เด้อ ละพ่อแต่พรรษาสิ้นบุญกฐินมาหอดพี่น้องเอ้ยเสียงผู้ดังตึงตั้งตามบ้านภาคอีสาน ละทำกันหมดทุกหมู่บ้านไม่ว่าจังหวัดใดประเทศไทยถือพุทธเหตุกัน ทั้งนั้น ทางเวียงจันทน์และพม่าลังกาผู้แห่งวนบีบข้าวนมข้าวต้มรอท่าเจ้าเพื่อนฝูง บ่เห็นว่าอยากยุงนักเหนื่อยหรือจิตใจเป็นกุศลทุกคนเตรียมพร้อมซอยกันหาผ้ากันสร้างแนวไรวิตวางซอยกันออกสตางคนละเล็กละน้อยจนเป็นก้อนกันใหญ่โต ละผ้ากฐินได้แล้วยังอีกบริขารเช่นถ้วยจาน ขันคุจอกโถแก้วแนวสิเป็นของใส่ใส่ยาท่านกีดานเช่นข้าวตอกดอกไม้ แนวใส่ขันเครื่องซอย เป็นต้นว่ากล้วยอ้อยสากหกคาน คุ กระบุงกระเซอตาเออมีพร้อมทั้งฉลอมก็มีไว้มีไปหอดพระธาตุตาดก็มีอีกสำทำเข้ากันใส่กัน ร่วมหมดทุกสิ่งนั้น เรียกว่าบริขาร ตามโบราณประเพณีเหตุกันมาเรื่อยมีวันโฮมวันเต่าวันเอาวันทอดจอดมือมาปวดเจ้าทั้งเฝ้ากันแต่งของถ้ายกเตือนเป้ารองพองใจเด้อดีกา แจกใบปลิวโฆษณาบอกบุญไปตามเรื่องกลางขึ้นมีแนวเล่นเบิดขึ้นจนว่าหงคักบดลุงมูเจ้าย้ำเศร้าสีแห่ไป ทอดวัดใดนี่ก็ได้ ตามแต่ใจประสงค์ โอ้ยมาห่าวมาหันกระดอกกระเดือทะเนาะ จิตจำนงอารามวัดใด ก็ยังใดหรือสิไปพม่าลังกาพุ่นกะฮอดหรือสิทอดวัดบ้านเฮานี่กากมีทอดวัดนั้นแล้วมาทอดวัดนี้ตามแต่ใจสมัครคือเอาดีกาปักบอกสงเตรียมไว้เฮาได้เตือนสงให้รอคอยเลือกฉลากออกพรรษาเรียบร้อยคอยตอนรับกฐินนับแต่พรรษาสิ้นหมดเขตคอยรับคือตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดถึงเดือนสิบสองกลางเดือนเคลื่อนหนีบ่มีใดเฮาได้ทำบุญให้กฐินเทท่านทอดจอดเมื่อมาปวดเจ้าปันพำมาใส่น้อง หยุดไว้ก่อนพี่น้อง บุพภาคทั้งจิตอาจารย์ผมเป็นผู้คิดแต่งก่อนสอนเอาประเพณีคนเฒ่าโบราณเฮามีหลายอย่าง ไอ้เสือแดงเอ้ย ลืมหอดสีเสือเจ้าของมัน ไอเสือแดงเอ้ย ถ้ายกเป็นผู้สร้างขันสงพุนรับกฐินได้ยินมา โอ้ยโอ้ย คุณยาย สิ่งใดที่ว่าล้ำคำใดที่ว่าเลิศพรใดที่ประเสริฐจงบังเกิดกับมินมอร์แกนเฟบลัมพี่น้องชาวแก่ดำฮอทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ สุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนกินเหล้าเมาแล้วก็ฟอน ยกที่แรกแหกที่หมันผู้บ่ท่านกล้าฟอนผู้นั้นยันเมีย ผู้กินเบียร์ ผู้กินเบียร์สิงแล้วบ่กล้าลูกฟอนผู้นั้นยันผัว ผู้ใดฟังลำ บ่ยิ้มบ่หัวผู้นั้นติดหนี้บ่ท่านได้ใส่ ขอเสียงคนบ่ย่านผัวนะครับ ขอเสียงคนสวยหน่อยเร็ว สุดยอดสุดยอด เอาฮะนี่ผู้นี้ละเจ้าละเจ้าเขาว่าเรื่องพงนี่ละเจ้าเขาว่าเรื่องพงน้ำเด้อเมียชายาไปแล้วแหละแม่นไปคงรู้กันลำเสียงเด้อละแม่นลำสู่พลองดูกันเบิงกันเบิงละกันเอ็นนอเล่นนอนวนเด้อ ลำเมื่อได้ยันแต่กูบอกเกิงถึงคนฟังบนได้มนระบบยานดังเดียไปรับเหี่ยวเหี่ยวจังคอยฟั ดี เอาจังคอยฟังดีมาลำเลิกกับละบอลได้เอิมแจงแจงก็ห้าวซะเว้ยอย่ารออยู่แจงก็ห้าวซะเว้ยอย่ารออยู่อีกจักน้อยผู้เพิ่นห้องสู้ห้องสู้เมื่อปั่นก่อนเฮาคอนบาดโลโจก่อนแกงในพุ่งโลโจก่อนแกงในพุ่งเอาลืมเมียลุงลืมหลานเอาลืมพ่อให้หลานลืมยาย จะบอกห้องทางเมื่อบ้านว่าลำลงหะเลยกันนั่นนี่หมอนั่นเด้อนั่นเด้อนั่น นั่นนั่นนั่น นั่นเด้อลำนี้ คนใดคนจังบ่เศร้าไปนี่ละเจ้าสิทธิ์พอบุญเพ่งนี่ละเจ้าสิทธิ์พอบุญเพ่งเป็นเด้อแม่กะวีตัว ตัวไก่ประดงหลังไหลแล้วแถวทั้งบ้านกาฬสินธุ์น้ำกับน้ำกับละกะเด่นนอเด่นนอนวันเดือ เงียน <laughs> ลำซูเมอร์ซูเมอร์คนจังบันไตลูกลักน้อยแล้วอร่อยเสียงดีลูกลักน้อยแล้วอร่อยเสียงดีผู้สาวมาฟังนั่งมอตาจอตาจักรบดลำบดลองโมนบริลาตั้งตาลำนานันนาไปลำนั้นเด้อเสียงดีขึ้นนาขึ้นนาไปซาพอท่านหมอขนาดเกินโมเขาหลายหมอแค่นั่นเกินโมเขาหลายลีลาดีเบ้าแค่ดีพอลาดีเบ้าแค่ดีพอหามาแม่หมอไหนมาแข่งหามาแม่หมอไหนมาแข่งนั่นเด้อเราไปดี อีกโดยคอยโอนอ่อนโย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 นสาจนจนในเขตกาฬสินธุ์ปากเลือเมอีสานลือชาลือชาสากันงั้นดื้อนี่ละคนเคยเลือเขาเด้อแม่บ่มอลำลายลำลายเสียหลายลำมวนผู้ได้ฟังเด้อละแม่นเป็นห่วงขนำนั้นเด้อทำอยู่จังสันจังสันทางบ้านอยู่ใสสีบอกอีกเด้อละแม่นนี่ก็ได้ก็ได้บ้านอยู่ของผมหมอเรื่องพงหลานเด้อเมียพญาสมมิตรเขตกาฬสินธุ์พุ่นอีเด้อพ่อนี่เราย่นไปภายสายกสินคำม่วงคำม่วงละกะเด่นนอเด่นนอวันเด้อ ม่วงกุนช้อนบ้านยังบ้านยังพงหน่อยอยู่น้ำหัวคิดหอดข่อยไปแว่แว่ฮะหอดข่อยไปแว่แว่ฮะฝากไก่ใจเป็นลานกับผมฟังคืนนี้นึกเด้อเมบดีพ่อได้เส้นไปบ่นุ่งมองกุนซ่อนบอกให้จำไว้อย่าโล เรื่องพงพระเหล็กไหลนะครับ บ้านเลขที่สี่สิบเก้าหมู่หกบ้านม่วงกุญชร ตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเรื่องพงเด้อผู้สาวเด้อ ไปทั้งพุ่นแว่เยี่ยมยามถามข่าว ทั้งเป็นพี่เป็นน้องกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขา ไปทั้งม่วงคุณช้อนกินเหล้า มาทั้งแก่ดำเฮากินเบียร์ ขอเสียงคนโสดหน่อยเลย บ้านผมอยู่บ้านม่วงคุณชอนจำไม่เด้องามงอนเป็นหมอลำน้องใหม่ หากว่าสาวคนใดสนใจ หากว่าสาวคนใดสนใจเชิญไปติดต่อได้ที่บ้านม่วงกุญชร เสียงลำดังมาวันวอนบ่าวบ้านม่วงกุญชรมาในกลอนลำซิง รับรองวันนี้เป็นของจริง รับรองนี่เป็นของจริงสดสดสิ่งสิ่งไม่ได้ยอมแม่ กราบมวลมีเพลงทั่วไทยเป็นขวัญใจมาหลายปีแล้วเสียงลำทำนองใสแจ๋วสาวอยากได้แนวค่อยมาแล้ว มาเรื่องเอา ลาส่งสู้เป็นกระซิบมีคุปไม่ยันกันเอวบ่ได้มั่งหมอเราสาเจ้าเจียวนี่ละเจ้าโตกันในวงการอีสานลือชาซาลือถือยองขอฝากตัวไปลูกหลานลือน้อง ลือน้องอย่าสนิทแฟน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 อาตังไหนเรื่องแกสะพันกันนี่นั่นคือไทยเสือโมดี เลี้ยวลงเวที ก็มากมีแฟนแฟนละสลัน ขอบคุณครับที่รับฟังลำกลอน สิบนิ้วขอกราบอวยพรให้ท่านถาวรทุกร้อนอย่าได้เจอ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนความคลอนแคลนอย่าได้พบเจอ รวยแล้วอย่าลืมเรื่องพงเด้อจำไว้เนี่ยเด้อหมอลำเรื่องพงเจ้าครับ บ้านคอยอยู่กาฬสินธุ์หาลำกินพอได้เงินซื้อข้าว มาเจอผู้สาวบ้านเฮา เป็นลูกเคยเจ้าละคือเสียเบากันทอง รับรองบ่มีทั้งเก รับรองบ่มีทั้งเกเก้าเก้าเพ่เพ่บ่มาเปลี่ยนรับประกันได้บ่มีสับเปลี่ยนมีแต่เจ๋งไม่ไม่ถอดด้ามลองดูใดทานสุขคนคารมผมก็พอใช้คารมผมก็พอใช้หุ่นก็เตือใจพระเอกในหนังหากแม่นพี่น้องคนฟังหากแม่นพี่น้องคนฟังช่วยเชียร์ให้ดังผมหวังแรงส่งเข้าสู่ในวงการบันเทิงเพ่งเดศักดิ์ศรีเหนือแชมป์เพ่งเดศักดิ์ศรีเหนือแชมป์แนมมังเรียล่าปันมาเปียวเกี้ยวพลินไผคิดอยากฟอดอย่ามัวย่อนใส่แต่บาแก็บปลาปะแป้งกระป๋องปลาปะแป้งกระป๋องเกือบสนยองใส่มาหลุดซ้ำมักมาหมอลำสิโวกับโมเอา ยามัวบังเสา เงียบมา ฟอ เป็นไดน้อพี่น้องทั้งหมม่วงเป็นไดน้อ เอาขอเสียงพี่น้องทั้งหมม่วงนะครับ สุดยอดสุดยอด โอ้ย อ่อนซ่อนเด้เนาะ คือพักกันไปนั่งอยู่ไก่หมอลำแต่นอนแนมเห็นหน้าหมอลำอยู่บ่ เอาโยกหน่อยโยกหน่อย ยกที่แรกแหกที่หมัน เอาผู้ละหานาทีสิบนาที ยาวอันอวยสวยขี้หาหมองลง ฟังเม็ดฟังหน่วยยุวลีสิมาเม็ดหน่อยเม็ดใหญ่สำได แต่ว่าลำมือนี้บ่ต้องไว้หน้ากันนะยุวลีนะ ลำมือนี้บ่ต้องไว้หน้ากันคิดว่าหน้าแหล่ๆคือหน้าเรื่องพงบ่แม่นหน้าพ่อเจ้า หน้าสวยๆคือหน้ายุวลีนี่บ่เคยคิดว่าหน้าแม่จักเทื่อ แต่ว่า แต่ว่าหน้าเจ้านี่ในอนาคตกับว่ารับประกันหรอก ถ้าได้ยืมเงินซื้อลอตเตอรี่ เอาเขานี่ละขั้นเมาเท่านั้นเท่านั้นสากลนอนลงผู้จงก่อนหลังผู้ฟังมันยืนเสดินไปหน้าก่อนมาว่าโอ้นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อแล้วนั่งหันนี่ฟังบาลบอนเดินโดยนั่นนานั่นนาพ่อเขาแล้วเดินดงพงอวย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 เลี้ยวนั่นเด้อละบางหยาบหยาบโยยหยาบโยยก้อยฟอนนอนแขนครับอังนั่นแสนซ้ำลำไหลครับอังนั่นละแสนซ้ำลำไหลพระไปล่มพลาพลาผิวเที่ยวไม่สันดักได้นอนละแม่นพวกพ่อพวกพ่อย่อมสมส่วนอ่านเดือวนหมอปน แม่เก่าย่ำเศร้าแบ่งบานซับสอดก้านแก้มเกียงลิงตนซับสอดก้านแก้มเกียงลิ้นกระเดินหอมเล่ไล่ไทยสมซ้ำนอเดละสามนอย่ำโดการแถมทายอ่านเดือการย้ายไม่ก่อนไม่ก่อนดอนยาปาดินโดยนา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 ได้ยินหยังได้ยินหวนละวะหวนหวนละวะหวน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 ฝ่าปีไม่ดันสามเบิ่งเด้อพอกะลำลิ้นไหล ไหลนาเต็มน้ำตกมาเดือดเดือละแม่นสามคอยนกงงอยเงี้ยงาเงี้ยงาเงี้ยงาเบิ่งนั่นเด้อมันมาปีกเวียงปีกเวียงเฟียงฟอนย้อนหางงูหันห้าวหงหอของยุงหันห้าวหงหอของยุงบินผลสูงเที่ยวชมดงฟ้าหมอเรื่องกะละแม่นพงลาสินลาลงแต่ว่าคงแล้วอวยสวยเรื่องเรื่องของอายนี่เอ้ยคนงามงามของอายนี่ เอ้ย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 เรื่อยๆไปหนาไปหนาคุณสาลำต่อละนอสำนีลงไว้บ่เดินสีนานวลแค้นส่วนไว้ก่อนตอนนี้ นา ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือ สาธุเด้อผู้ใดปรบมือเรื่องพง วันที่หนึ่งไอ้ถือเลขสามโตสุคนสุคนเด้อสาธุ แต่ว่าขันเรื่องพงล่ำลงแล้วผู้ใดนั่งฟังเสืออยู่นั่นเสือตัวใดก็ขอให้ลุยตัวนั้นเด้อสาธุ <laughs> ฟัง ฟังต่อจาก นักร้องสาวหุ่นเซ็กซี่ ยุวลีสายลมเย็นนะครับ แม่ แม่ครับเอ้ยครับ